สวัสดีค่ะเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะคะ เจอกับกระต่ายอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Rabbit mashare นะคะ ก็คลิปนี้ก็มาหน้าสดอีกแล้ว เพราะว่ากระต่ายจะมาแบ่งปันสูตรที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขน แล้วก็ดีท็อกผิวไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราไปหยิบไข่ไก่มาหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็แยกไข่ไก่ เอ้ย แล้วก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวเป็นคนละถ้วยนะคะ แล้วก็ไข่แดงพักไว้ก่อน เราจะไม่ใช้ไข่แดง เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ แล้วก็นี่เลยมะนาวนะคะ มะนาวก็คือหั่นมาหนึ่งซีกนะคะ แล้วก็ กระดาษ เอ้ย สำลีนะคะ สำลีแต่ก็จะใช้เป็นสำลีแบบแผ่นนะคะ แล้วก็ฉีก ฉีกออกก่อนให้มันแบบให้มันบางๆ ไม่หนาจนเกินไปนะคะ แล้วก็วิธีการทำก็คือนี่เลยเดี๋ยวอันดับแรกเลยก็คือไปทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราบีบมะนาวนะคะ นี่ครึ่งซีกลงไปใน ไข่ขาวได้เลย ลงไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ผสมคนให้เข้ากันนะคะ
คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ ใช้เปลือกมะนาวนี่แหละคุณ
พอคนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการ นำไข่มาป้ายที่หน้าได้เลย แต่ก็จะใช้มือนะ เพราะว่ามือสะอาดแล้ว นำมาพอกที่หน้าได้เลย นี่หลังจากที่ต่ายพอกให้ทั่วๆแล้วนะ แต่ก็จะนำสำลีนี่ ชุบลงไปใน ในไข่เมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทำการ พอกไว้ที่ผิว นะคะ พอกไว้เลย พอกไปเรื่อยๆให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ค่อยๆพอกไป หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้จนมันแห้งนะคะ ประมาณอาจจะครึ่งชั่วโมงเนาะ ทิ้งไว้ให้มันแห้งแล้วเราค่อยมาทำการ ลอกแผ่นสำลีออกนะคะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อทำการลอกแผ่น สำลีออกเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ไปล้างหน้าออกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆสำหรับสูตรที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขน แล้วก็การดีท็อกผิวนะคะ ให้ดูแบบว่าเหมือนเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนของเรานะคะ ก็เพื่อนๆสาวๆทุกคนนะคะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกระต่ายมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe นะคะ สามารถกด subscribe ได้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่กระต่ายจะอัพลงทาง YouTube ค่ะสำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดี